เมื่อกี้แกบอกแกอยากเป็นดารา
ไอ้กูจะไปซ่อมวิทยุที่ไหนได้
มันเป็นยังไงเสียบอกมาก่อน
เอาบอกมาไป
แล้วก็ไม่รู้
เอาไป
ไม่ใช่บอกอาการก่อนเรื่องคร่าวๆก่อนอาการอะ
เอา ไปบัง
ไม่รู้ไมค์มันตกอะไรไม่รู้
มันมีเสียงยังไง
มีเสียงไหม
ไม่ดังเลย
ไม่ดังเลย
เสียงดังแต่ว่าคลื่นมัน
คลื่นไม่มี
คือไม่ใช่ขึ้นไม่ใช่ว่ามันเป็นอย่างนี้พอพอพอมันเปิดแล้วมันอย่างเงี้ยอ่าอ่า
เข็มมันตกอะ
ไม่ใช่
อ่าใช่ไหมใช่ไหมซ่าๆอย่างนี้ใช่ไหมเสียงอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเสียงเหรอ
เอาเลยถ้าฉันได้ยินเนี่ยแกเปิด
สัญญาณแบบนี้
แล้วอยู่ไหนตอนเนี้ยวิทยุอะ
เออ
โอ้ยอยู่ห้องกูตัว
พี่โยซ่อมได้ไหมเหรอ
ซ่อมได้
เอามาไป
เดี๋ยวไป
ไม่ซ่อมไม่ซ่อมของคนอื่น
ซ่อมได้ผมซ่อมได้
ไปเอามาให้โยดูก่อนสิ
ซ่อมไม่เป็นมันอะไรมันหลุด
รู้ไหม
ก็ซ่อมเป็นเนี่ยคอมยังซ่อมได้นะไป
รู้ไหมว่าว่าจะซ่อมให้มันงี่เง่า
ไปเอามาดิ
แต่ก็รำคาญก็
ไปสิไปเอา
เดี๋ยวให้พี่โยดูให้
รำคาญ
ไม่เดี๋ยว
จะจะทำให้มันเนี่ยแต่มันงี่เง่าไงก็เลยไม่
ไม่มันจะได้ดังไง
กูอยากได้เครื่องใหม่
โมโหมัน
ไม่เอามาดูก่อนเผื่อมันจะได้
ก็ได้ให้ดูก่อนสิ
มันซ่อมไม่เป็นซ่อมเป็นไหม
เป็น
เป็น
เป็นเนี่ยที่ที่บอกซ่อมซ่อมได้ไหม
เนี่ยช่างอยู่นี่ไปเอามาเออ
เออไป
ซ่อมแล้วไปไหนอะ
แค่นั้นละเอามานี่
เออเดี๋ยวเขาซ่อมให้ เดี๋ยวเอาไปให้ช่างซ่อมให้
ไม่ไม่โยไอ้มันมึงเห็นไหมตรงนี้มันตกลงมา
อ่ะเอ้ยที่หมุนน่ะ
เออ
คลื่นไง
ตกแล้วนี่
เข็มอ่ะ
หมุนไม่ได้แล้วก็อันนี้หลุดๆไง
อ่าโอ้ง่ายอันนี้แค่เปลี่ยนยาง
เออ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 ไปเอามาไปเอามา เออ
แกดูนะว่า
อ่า
เออเออไปเอามามาเดี๋ยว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 ให้ช่างเขาเช็คเลย
อย่าลืมนะรีบมานะ
เร็วๆเด้อ
วันนั้นช้างแกวเหรอ
เออเออเออ
ดูว่าหมดแล้วดูเอาไม่รู้
ดิไหนช่างช่างมาดูดิช่าง
ไหน
ไปไปนั่งก่อน
นั่ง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 นี่นั่งนี่ช่างดูดิ
ดูเอา
โอ้ นี่มันทานิน TF สองห้าแปดเอาไอตัวนี้ออก ออกปีปีแล้ว
หืม
ออกปีแล้วช่วงปีใหม่ตรงรุ่นเนี้ย
เมื่อก่อนสองสามที่แล้ว
เออยังดีอยู่เอาซ่อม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 
เออเออดูก่อน
ดูซิว่ามันเป็นอาการเป็นยังไงดูดูดิเอ้ย
โอ้นี่หมุนก็ไม่ได้เลยทานหมดปะเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าไอ้
เดี๋ยวจะเช็คถ่านก่อนนะ
อืม
ของ
จานนี้แต่ว่าเข็มตรงนี้มัน
ป้า
นะ
มันมันพัง
ภาพป้ามันเหมือนภาพวิทโทรทัศน์สมัยก่อนอะเอา
นี่ไปรถ ทิ้งไปหลายเครื่องแล้ว
ถ้าถ้าอย่างนี้พังจะโกรธกันไหมเนี่ย
พี่แบมดูดิ พี่แบมดูดิ
เอาไปรถทำไป
เป็นไง
ดูหนาป้าอย่าแต่บุคคลสมัยก่อนอะ
รถมาบอกกูไม่รู้จักไงกูก็เปิดได้กูก็
เอ็งจะพูดไอ้นั่น
โอ้ยมันพังหมดแล้ว
ดูดิเนี่ย
หมุนลงเองอ่ะ
มันพังหมดแล้ว
ดูก่อนดูก่อนดูก่อนเออดูก่อน
อันนี้หมุนกับหมุนเนี่ยเนี่ยไม่ติดเลยเนี่ย
เย็นเนี้ย
ทานหมดเปล่า
มันพังแล้วเพราะว่า
อ๋อไม่ได้ถ่านใส่ถ่านอ๋อ
มันมันไม่มันไม่ใส่ถ่าน โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวลองเช็คก่อนเช็คไฟก่อนนะเช็คไฟก่อนนะ
เนาะ
เอาไปรถ
ไม่ได้ไป
เอาไปโหลด เอาไปโหลด
เออเออเอาไปลวกไปลวก
ไม่ต้องทำไงมันมันหมุนมัน
เอาเสียงก่อน
นั่งเพื่อนพี่น้อย
ไม่เสียไม่ต้องทำ
โอ้โห
โอ้โห
กูอะทำหมุน
เสียงที่หมายความว่าไง
ไม่เปิดทีเลย
มันเป็นใส่นัดได้เปล่าวะ
เพื่อนมั้ย
โอ้โหอย่างนี้ซ่อมเป็นแสนเลยเนี่ย
นะฮะ
ซ่อมเป็นแสนอย่างเงี้ย เอาแกะดูหน่อยนะ
เครื่องใหม่สี่ห้าร้อยเอง
โอ้โหถ้าซ่อมเป็นแสนอะ
คนซ่อมมันอ่ะ
กูก็ถึง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเช็คเช็คแป๊บนึง
ยังวะ
เฮ้ยอ้าว
เออเออ
เอาเครื่องนี้
ต้อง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 เช็คเออต้องเช็คล้างเครื่องให้ดีก่อนเพราะว่าเสียงมันมันขอกแขกขอกแขกเสียงมันขอกแขกขอกแขก
ล้างนี่ก่อนล้างเครื่องก่อน
หมุนอีกทีดิ
แอลกอฮอล์ผมต้องเอาเข็มขึ้นก่อนดิ
เออ
ไม่จะรู้ดีกว่าช่างดิ
เออ
จะดังไหมเนี่ยสมจิตใจคอไม่ดีเลยว่ะสมจิต
โอ้ไอ้นี่มันตกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข็มเนี่ยเข็มคืนตกด้วย
เข็มพอวินเอาขึ้นเมื่อวานแล้วก็มันเอาอะไร
เออเดี๋ยวมันลง
มันเปิดได้แต่กูไปไปซ่อมเลยกูฟังแล้วก็ไปหมุนลงไม่ถึงหมุนไม่เป็นเสาไม่เห็นคือเสา
เดี๋ยวนะ
อ๋อเดี๋ยวขอขอแกะดูหน่อยนะ
หมุนเสา
โอ้ยไขควงอยู่ซะลึกเลย
มันซ่อมไม่ได้หรอกโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไขควงแป๊บนึงได้
ได้
มันอยู่
นั่นน่ะได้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 ดังแล้วดังแล้ว
มันดังแล้วว่ะ
มันดังอยู่แต่มันอยู่ที่เข็มอะเข็มตรงนี้มันหมุนขึ้นไม่ได้
เฮ้ย เออเออ ตอนเวลาถือไม่ดัง แค่พอวางดังมันงงว่ะ
อันนี้ก็มีอยู่ผมมันแต่กูเอาขึ้นเลย
พานาโซนิกเมื่อก่อนในสมัยเรานี่ถ่ายไม่ใช้ตากบ
เอาขึ้นดีกว่า
นะของธานินเนี่ยใช้ใช้ตากบโอ้โหรุ่นนี้มาใหม่ครับพานาโซนิกรุ่นช้างกระทืบลง
เอาลงหน่อย
ใช่ช้าง
มีไหมนะ
ช้างกระทืบลง
อืม
อืมเนี่ยช้างกระทืบลง แล้วจะแล้วมันจะทา มันจะทาแอลกอฮอล์เพื่อ โทรศัพท์ฆ่าเชื้อเหรอ
ฆ่าเชื้อต้องฆ่าเชื้อ
อ๋อจะฆ่าเชื้อก่อนก่อนที่จะซ่อมใช่ไหมอืมได้ไหม
มันดังเลยทำหน้าได้
อืมเดี๋ยวซ่อมไม่ได้ใจเย็นเพื่อน
โจ
เราเราเราเข้าใจหัวอกเธอ
อย่าเพิ่งมาแทงเที่ยวกูก่อนแต่แปนบีแต่
วีสต็อป
นะ
คุยกันเลยพี่น้อย
เอาตังค์ไปเลยตังค์ไป
เล็กไม่ได้คุย
ไม่ใช่อีฟ้าแน่นะ
ไม่รู้เรื่อง
มึงเพิ่งด่าเมียกูอีฟ้าอย่าให้
จริงเหรอพี่
เอาตังค์มาให้ทำไมอะให้
ก็มึงด่าเมียกูอะ
ก็ไม่ได้คนรับใช้จะมาให้ใช้ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมวิทยุ
แล้วมึงด่าเมียกูทำไม
อย่ามายุ่งไม่เคยเอาตังค์ใครเลย
ซ่อมวิทยุกัน
พี่เอาตังค์ให้แกไปสิ
อย่ามาให้ไม่ให้รู้เรื่องเลยกูไม่เอาคลิป
ไม่
เอาตังค์ไปให้เขาเลย
เหมือนพวกมึง อย่ามายุ่งกูได้แล้วเมื่อกี้ผมตัวนั้นกินน้อยคนรับใช้มึงไม่ให้เงินน้อยไม่กูกูไม่ต้องใช้พวกมึงนะ
เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้อะป้าน้อย
ก็พูดกับพี่น้อยกำลังวัน
แล้วทำไมทำอย่าง เออทำอย่างนี้เจ๊ได้ยังไงอะ
เออ ถ้ารถมึงไม่ให้มึงก็ออกไม่ได้
เอออีฟ้าไม่อีฟ้าใช่ไหม
ไม่เคยยุ่งเมียป่า
โอ้ย
หัวอีจิตไง อย่ามาให้เงินพวกมึงไม่มี
นี่มาดูวิทยุดีกว่ามา
กูมีซ่อมไปโลดไม่ต้องเปิด
เอาแล้วทำไมทำวิทยุเขาพังไง
ของนี่ทำเองไม่ต้องมายุ่ง เอ้า
เสือกแล้ว ไปแล้วนะ ไปเปล่า
ไม่รู้จักเจ้าเหรอ
เอาร้อยหนึ่งเอาไปเนี่ยร้อยหนึ่งเอาไป
มา
เอา
อ้าว
มา
เอาพอดีเอาจะจ่ายค่าซ่อมวิทยุ
พี่ปาตังมาคืนแก
ไม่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 กูอายคนไม่ต้องมาให้ เอาวิทยุกลับ
อายทำไม
เอาเอาเอาทำไม
เอามาให้ค่าอะไร
ก็ชอบใจแล้วให้ไม่ได้เหรอ
ว้ายไม่ได้ไม่ได้
อ๋อฮะ
เอาก็รักไง
ไม่รักไม่รัก เอาไปโลด
รักเถอะนะ พี่ปาตังมาคืนเขา
ตังค์ที่ไหนไม่มีตังค์เขาไม่ได้เอาตังค์พี่ปาไปเลย
ฟ้า
แล้วเอาแล้วมาหา
ฟ้า
คืนเขา
พี่ฝากผมจิตไว้
เอาตังค์
เหรอ
ห้าพัน
เอา เอาพี่เอาตังค์
มึงฟังเนี่ย
เอาตังค์คืนมาเลยเอา
ฟังกูตอนไหน
กูฝากเมื่อกี้อะ
มาเลย เอามาเลย
พยานกูมีเต็มเลย
เอามาเลย เอามาเลยพี่
อย่ายากอย่ายากเป็นพยานเลย
มึงบอกไปเลยป่ะ
เอาคืนมาป้าไปค้นมาเลยค้นมา
เอาคืนมาห้าพัน
คืนตังค์อาจารย์หมอไปดิ
ก็มาค้นนี่ห้าพันเนี่ย
ยังมึงใหญ่
ก็มึงเอาไปอะ
ก็มาเอาสักทีไม่มีใครเออ
มีเล่นอะไรมีไฟอะไร
แล้วอย่าว่ามึงมึงกูไม่ได้เอาของมึงไปอ่ะ นี่มีแค่นั้น
มึงก็กูฝากมึงไว้อะ
อ่าใช่เลยใช่เลย
ก็เอาไปมีแค่นั้น
เอามึงเอาไปใช้หมดเลยเหรอ
เอาตะกรุดมึงไปด้วย
เอามึงทำว่าจะกูกูอีก
หัวข้าม
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ตบกูอ่ะ
มึงขโมยของกูอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงขโมยเสื้อกูทำไมอ่ะ
สองร้อยยี่สิบสองไม่ออกได้อะ
เออสองร้อยยี่สิบสอง
เงินกูมีแค่เนี้ยนี่เบอร์โทรน้องกูมึงก็โทรออก กูก็กลับไม่ได้
อ้าวเบอร์โทรมีด้วยพี่
ทำไมมันกลับไม่ได้มันเป็นอะไร
กูไม่ง้อพวกมึงไง
อ่าโอเค
เออ
จบ
พวกมึงจนไม่สวยไม่แล้วก็สกปรกต้องมกด้วย
นิสัย เออ
แล้วกูถอยออกไม่ได้แล้วนะ
ใครว่าสกปรกซกมกแกหรือว่าฉัน
ขี่รถเก๋งไม่ได้
พี่แบ
แก
กำลังกู
มหัวเราะเยาะเย้ยพี่แบมหัวเราะ
หรือฉัน
กล่องกำลังกูก็ทำไปทำเองไม่เห็น
เยาะเย้ย
เออเออ
กล่องกำลัง
แกหรือฉัน
เออ
เงินร้อยหนึ่งยังขี้เหนียวเลยตาปาทำได้ทำสวนบอกแตงก็ไม่มีกินเหมือนคนอื่น
ในสกปรกซกมกเนี่ย
เอาตังค์ให้เขาไปเลย
เขา
ฟ้าพี่ให้ไปแล้วห้าพัน
เอาไปเอาเอาคืนมาเลยให้
ฉันขอเคลียร์เลย
มึงเอาตังค์มาคืนก่อนเลย
งั้นน่ะ เอามาคืน
ใครให้เอาไปห้าพัน
มึงอ่ะ
เมื่อกี้
ไม่เคยให้วันนั้นไม่เคยให้
ใครอะเอาคืนมา
มึงเอาไปห้าพัน
เฮ้ยเพื่อนให้
ให้ยาย่าหรือให้ใครไม่เคยให้เลย
เอาพี่
ให้บอกยอไปแล้ว
อ้าว
กูเห็นกับมึงไปแล้วราคารถกูอ่ะ
ยอ ยอใครไงอ๋อนี่มันได้มาไปอยู่แล้ว เอามาเอามา
อ่ะ
ไม่ต้องมาต้องมายุ่งมายุ่งมาต้องมาต้องไม่เคยขอเงินไม่รู้นะกูไม่เคยขอเงิน
เอาเคลียร์เลย
อาจจะรู้หรือ
คุณฟ้าอะไรนะ
จะรู้หรือ
อย่ามาเอาขี้มาใส่ปากกูนะ
เออเอออย่าอย่าขี้มาใส่ปากกูนะ
ไม่เคยเปิดเสื้อนะ
เออ
กูซ่อมวิทยุมีเงินซื้อมาฟังกูทำไมไอ้เหี้ย
เออ
กูไม่เคยเปิดวิทยุให้นี่ใครเลยยาเส้นกูก็ไม่ดูดแล้ว
ไอ้นี่มันมามาจากไหนอะนั่นแหละ
มันมีอะไรอันนึงมันตก
เขียดยุ
อย่ามาเสนอหน้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย ด่าใครอะ
มันเรียกบักจิตไม่ได้เรียกกูก็ด่าใครอ่ะเออ
เออ หันหน้าไปหาโย
เออ จะรู้ได้ไง
มึงรู้ได้ไงว่าบักจิตรู้ใส่อ่ะ
เออ
เขาพูดกันเขาไม่ได้พูดกับเรา
ก็มึงก็คุยกันเสือกผัวเมียเขาเจ้าเรื่องมาคุยเรื่องอะไรอ่ะ
เออ
กับพวกเขาเจ้าอ่ะ
เออ
มึงอยากโดนไงกูหลอกไปเนี่ยมึงขับรถมึงขับมึงซ่อมของกูทำไมอ่ะ
อ้าว
ไม่ต้องซ่อม
เสือกอีกเสือกอีก
ซ่อมแล้วก็พัง
อ้าวอ้าวไอโยไว้มึงเสียชื่อเลย
จริง เจ้าบอกแม่นี่นู่นลูกเมียกับเจ้า
เขากำลังซ่อมให้เจ้าอยู่ เพื่อนใจเย็นดิ
ซ่อมทำไมอ่ะ
อ้าวก็ก็มันเพื่อนเจ้ามันเสียเขาซ่อมให้เนี่ย
แล้วมาแล้วมาโอ้ ไม่ต้องอยู่หรอกซ่อมแบบเนี้ย
โอ้มันโคตรดูถูกเลยว่ะ
มันบอกว่าไม่ต้องดูหรอก
น้องแบม พวกกูจะปิดปิดพวกกูจะปิดบ้านกลับบ้านแล้ว
เออมันดูถูกดูถูกช่างโยมากเลยอ่ะมันซ่อมก็เสียอะโย พูดอย่างนี้มันหมายความว่าไงวะ
แล้วซ่อมจะพังไหมนะ
เออ
ก็ต้อง
ฟังทำไมรำคาญฟังแล้วก็โยนทิ้ง
อ้าว
ต้องต้องใส่
เพราะเดี๋ยวนี้ยังไม่เปิดเลยกูรำคาญนอนอยู่ข้างนอกนู่นแล้วมันเรียกกูมาทำไมไม่รู้
อ้าว
ใครเรียกอ่ะ
เออ
รู้กูไปกินข้าวเลยกูไม่กินแบบนั้นหรอก
ก็มันบอกเองว่าเครื่องเสียซ่อมให้กูหน่อยนี่มันอารมณ์มึงสองยังมึงจะไปทำสองขั้วเดี๋ยวเหรอ เอาขั้วเดียวพอละมันเล่นอารมณ์สองขั้วไปไม่เป็นนะเนี่ย
อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวไปกินอาหารปลา
เออ
ดองม่วงผลไม้ได้เชื้อดองมะม่วง
อืมเชื้อดองมะม่วง
ถุงห้าสิบบาท เอาไปดองมะม่วงอ่านปลาที่ไหน
เชื้อมันจะดีหรือเปล่ามันต้องใส่ต้องดองแกก่อนแล้วล่ะสมจิตต้องเอาเชื้อนี่ดองแกดูก่อนถ้าถ้าแกถ้าดองแล้วเปรี้ยวเนี่ยแกว่าชัวร์ละ
ปลูกปลูกมะม่วงใช่ไหมแบม
เอาเสื้อมึงไปใส่ก็เหม็นเปรี้ยวเลยเอาเสื้อมึงอะ
ดองมะม่วง
บ้านกูมีมะม่วงกิน
เออ
พรุ่งนี้ก็ดอง
ดองที่ไหนวะพี่แบม
มะม่วงเบาขายสิ
เจอที่ไหนวะ
ไม่มีใครเอามะม่วงมาดองค่อยอ่านที่เธอค่อยเฮ็ดอย่างเป๊ะ
อ๋อเห็นไอ้ไอ้ไอ้ยุถือว่าเป็นพวงเลยนี่
ใช่
ยุ
มะม่วงเนี่ยเมื่อเช้าที่บอกวินมันเด็ดมาลูกหนึ่งแบบต้นที่ว่ากูเอาอ่านไป
มันเร็วแล้วกันนะ
มีลูกหนึ่งวันนั้นกูก็บอกใครก็น็อตก็มาเต๋อเอ็ดนะ
มันชอบกินกันเนี่ยพวกเนี้ย
เอ็งลองหันไปดู.
ติดไม่อยู่
ซ่อมประมาณสอง
ถ้าซ่อมได้กูไปเข้าห้องสองให้แล้วก็แบบเออ
ไม่เอาไม่เอาสองเอาสองพันพอ
ฟังเพลง
เอาแค่สองพันพอค่าซ่อมอะ
อืม ที่ไหนอะตัง
เอาก็ให้เขาช่างซ่อม
ไม่รู้แหละก็แกะแล้ว
มึงต้องกลับมาก่อนมึงถึงจะรู้ว่าถ้าซ่อมไม่ได้บอกกูได้หกบาทแล้ววัน
มันต้องเสียตังค์ มันต้องเปลี่ยนอะไรอีก
แกะแล้วเราไม่รู้ละ
เราต้องเตรียมเงินมาให้เขานะค่าซ่อมนะ
มึงให้เยอะกว่านี้ถ้าถ้าซ่อมติดถ้ากูถ้ากูทำตัวนี้มึงนอนได้นะ
อันนี้ไม่ต้องใช้นี่ อันนี้ไม่ต้องใช้อันนี้เกินเนี่ยหลังทำมาเกินโอ้โห
ซ่อมไม่ได้เถอะ
อะไรเกิน
สองสองนะ
มีอะไรเกินด้วยนะ
เอาในบ้านกรุงเทพอะลุงปา
ไอ้ช่าง
ฮะ
เออเขาทำมาเกิน
ในบ้านกรุงเทพเออ
เออไปดิไปไปไปไหม
นี่ เดี๋ยวไม่เหมือนทีม
ไปกับเขาเปล่า
ไป
ไปไปแต่งตัวไปเลย
รถสารเคมี
ไปแต่งตัวไปเลย
ไอ้เหี้ยกรุงเทพเนี่ย
เฮ้ยด่าก็ไม่อะ
ไปแต่งตัวเลย
น้ำกรุงเทพไปแบบเนี้ย
เออ กูจะพาออก
ไปแบบนี้แหละ
ไปอย่างเงี้ย
โอ้
พรีเซนเตอร์ฉีดยา
ทำไมอ่ะ
ขี่ไปถึงนั่นเลยก็เลยลงมา
ก็เป็นพรีเซนเตอร์ในการฉีดยาเขาต้องไปกรุงเทพไปชุดนี้
ขี่คนเดียวไง
เออ
อ๋อ
มันรู้เลยนะ
ไปนอนไปนอน
แต่งตัวแบบนี้กันเลยรู้ดีแต่งตัวเงี้ยไปกรุงเทพเหรอ
เดี๋ยวหาลวดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทำเสากันก่อน
แล้วป้าย่าไปไปกี่โมง ไปกรุงเทพกี่โมง
อืม
อุ้ยแล้วป้าไปหลายวันงี้ทำไง
อืม
แล้วพวกแล้วหนูจะกินข้าวยังไง ป้าไม่อยู่
อืมเอาไงอ่ะ
ไม่เมื่อกี้
เอาเอาไงอะก็ถามกันเองก็ทำไมเรื่องยากแบบนี้
เมื่อ เมื่อกี้ลุงปาบอกป้าย่าไปห้าวันเลยนะกรุงเทพอะ
เอาไงอ่ะ
ไปที่ไหนอะไปกับใคร
แล้วสมจิตมันจะดื้อไหมครับ
ก็ไปกับลุงปานะ
ฮะสมจิต
โอ้ย
ฉันไม่อยู่แล้วแกจะงี่เง่าไหมเนี่ย
ยิ่งดีอะดิได้ไปไหนสะดวกเออ
โอ้โห กูไม่อยู่นี่มึงดีใจว่างั้น
กูยังไม่ต้องไปไหนได้เลยเออ
เออดีใจ
ไปกินข้าวก็ได้ ไปกินยาก็ได้ไม่ต้องมาคอยดึงมือกูไว้อย่างเงี้ย ใครมากูก็กลับบ้านได้
ฉันมันอยู่ฝ่ายปกครองมันต้องดูแลทำยังไงได้ล่ะ
ถ้ายามากูก็กลับบ้านได้
โอ้มันฉันไม่อยู่นี่มันมันไม่ใช่อะไรนะมันดีใจนะ
กูจะปีนไปเอาเงินมาให้ก็ยังได้เลยเออ
มันดีใจที่ฉันไม่อยู่มันบอกจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับมัน
เข้าใจแล้วไม่มาวุ่นวายกับกู
ฉันอยู่ฝ่ายปกครองมันต้องดูแล
ว่าอยู่ได้เลย
เอ้ย
พัฒนาเป็นฝ่ายทัศนีได้เลยอะ
จริงๆต้องเปลี่ยนเสาอากาศนะ
เสากัดมันต้องเปลี่ยนเสากัดนะเพื่อน
แล้วแต่
เนี่ยติด
เออมันเสาเดิมไม่ได้
จะเล่นเพชรนอกก็มี
แค่แค่แค่ต้องเปลี่ยนเสานี้
แต่ได้พ่อ
จับจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดัง
ดูที่ดังไหม
เปิดเลยเปิดเลยเพราะว่าใช้ทาน
นั่น
ครับ
ไม่ได้อยู่
เออ
มึงต้องทำสายขึ้นแบบนี้มึงทุบทีพังเหมือนกูอ่ะมันจะได้บาดตาคนอื่นเขาได้มั่งจะมาแบบนี้ของคนอื่นเขาเขากูกูอะ
เหมือนเดิม
ทุบทิ้งเลยอ่ะให้แตกตาคาตาเลยของกูแค่เนี้ยตำหนิเดี๋ยวกู
ดังเหมือนเดิม
หมุนหมุนอ่ะขึ้นเดี๋ยวหมุน
นี่อยากขึ้น
แกลองเป่านี่มันจะดังไหมเป่าเป่าเป่า
ไอ้เหี้ย
เป่าเป่า
ต่อให้พ่อท่อไอ้เสียตายเลย
อ่ะเป่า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 ดิเป่า
เอาวิทยุมาดีกว่ามา
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนให้
มึงเป็นบ้า
อุ้ยเออเดี๋ยว
มึงเอาเอาเข็มขึ้นให้ได้ก่อนเถอะแล้วมึงถึงจะเอาเสื้อตัวนี้ออก
เอาขึ้นแล้ว
อะไรเนี่ยข่าวอะไรของแก
มาได้
เสาอากาศ
แต่ว่า
เก็บไปก่อน
ซ่อมมันยากกว่าดูแล้วอ่ะ
อุ้ย
ดูเก็บไว้ก่อน
ยังต้องแบกเสานี่ไปด้วยเนี่
เสา ช่วง
เอาปิด
ติดไหม
ปิดไว้ก่อนเดี๋ยววันนี้ซ่อมให้
ติดไหม
ไม่ติด
มันเสียก็คือ
มันเสียแล้ว
เนี่ย อันเนี้ยอะ
เสียแล้ว
ถ้าให้ป๋าทำป๋าทำได้นะแต่นี่มันชอบงี่เง่าอะรำคาญเกลียดอันนี้มันมันชอบเฮ้ยนี่กันรำคาญไงมันไม่เหมือนคนคนปกติอะ
ลองเอาให้แกทำดู
เดี๋ยวเปิดออก
แล้วพี่โยแล้วไม่เอาไส้ในมันเข้าไปด้วย
เออมันดังดีไงของในข้างนอกโอ้ดังดี
เอาให้มันเดี๋ยวแม่งโวยใช่ไหมเดี๋ยวมันก็โวยนะ
คือมันพังแล้วอ่ะ มันพังแล้ว
มันซ่อมยากไหมเนี่ยซ่อมไม่ได้แล้วเพราะมันเพราะมันไปทำไอ้นี่ขาดหมดแล้ว
ซ่อมยาก ราคาแบบ สองร้อยกว่าบาทเองซื้อใหม่ได้ ซื้อใหม่
ใช่เหรอ ยี่ห้อนี้หลายบาทไหมอ่ะ
ใช่ ไม่เกินสามร้อยเลยอ่ะ
อืมประมาณสามร้อยกว่าบาทก็
เหรอ
อืมสามร้อยห้าสิบอย่างงี้นะ
มีสี่ร้อยก็มี
เพราะมันเป็นตัวเล็กใช่ไหม
อืม ตัวเล็ก
ใช่
ถ้าตัวใหญ่มันจะเป็นห้าหกร้อยเจ็ดร้อยมี
ถ้าใหญ่กว่านี้ห้าร้อย ใช่ ทานนินตัวใหญ่นะ
ใช่ตัวใหญ่อ่ะ อันนี้มันไม่ไม่แพงหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้มันใหม่ เดี๋ยวเราวันที่สิบหกก่อนนะ เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ เดี๋ยวซื้อมึงใหม่เพื่อนมึงเข้าใจมึงว่ะ อันนี้มันอาการมันไม่ได้แล้วอาการมันล่อแร่แล้ว
เนี่ย
อาการมันแย่
เรา เอาไว้ให้เขาฟังเผื่อเขาจะฟังคนเดียวข้างนอก
รุ่นไส้ทะลัก
เอ๊ะน็อตเกินไหนตวงวะ
น้อยขึ้นใส่ครบเปล่า
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่
เออไอ้นี่เอามาจากไหน
ไอ้เกินอีกแล้วอันนี้ทิ้ง
น็อตเกิน
น็อตเกิน
เดี๋ยวนะน็อตก็เกิน ไอ้สายข้างในปรับก็เกินเอาทิ้ง เพราะว่าใส่มาเกิน เนี่ยน็อตก็เกิน สายก็เกินซ่อมไปซ่อมมาแทนที่จะเออ จะลงตัวพอดีกับหกก่อน
จะ เจ้าตัวช้ำใจเดินมาร้องไห้อยู่ข้างหลังแล้วมั้งพี่แคน
อีกนะ
มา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 อันนี้มันหมดอายุแล้ว หมดแล้วเอาใส่ใส่ใส่ถ่านก้อนใหม่
เอาลองเอา ถ่านก้อนใหม่
ใส่ถ่านก้อนใหม่นะถ่าน
ซื้อถ่านน้ำใหม่ให้
เออก็ถ่านมาใส่ให้ใส่ใหม่ถ่านเอาเพื่อนมาเนอะอันนี้หมดหมดหมดอันนี้ละ
ไปไหนละเอาไปไปไปโผล่งูนนะเมื่อกี้เข้ารูนี้ไปโผล่นู่นได้ไง
เอามาเนี่ยเนี่ยติดแล้วติดแล้วเพื่อนติดแล้วอ่ะเราเปิดดิ
เนี่ย เอาซับเลยมาเปิดเลย
เออเออเออ
ถ่านหมดด้วยนะเปลี่ยนถ่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวเอาเอาเอาลำโพงเอาไว้นอกเพราะว่ามันดังดี
ถ่านหมดนะ เปลี่ยนถ่านให้เรียบร้อยแล้วอ่ะ
ไอ้เยี่ยมเปิดดูดิ
เออเออเออ
เดี๋ยวเปิด
ถ่ายไม่หมด มันเปิดไม่ได้เองนะเอาถ่ายมาถ่ายมา
ถ่านหมด
บอกว่าถ่านหมดมึงเชื่อดิอ่ะ
ผมใส่ถ่านมาให้เปิดดูถ่าน
มึงเปิดดูถ่านก่อนใส่ถ่านให้ไหม
แตกแล้ว
ไม่ใส่ผิดถูกว่ามาเปิดดูดิ
อืมอืม
อ๋อถ่ายนี่มา
เปิดเปิดดูถ่านก่อน
เปิดมาดูถ่านนี่ก่อน
ไม่ไม่ไม่ถ่ายไม่มี
ดูถ่าน
รู้ที่ใส่ไว้แล้ว
มีใส่ให้แล้ว
ถ่ายไม่งั้นเราไปไว้เฉยเลย
เออ
ซื้อถ่านใส่ให้ใหม่เลย
ไม่เอาไม่เอาเก็บไปเลยถ่ายถ่ายนี่มันใส่ได้
ได้
เห็นอีกอะ
เอาเอาพังนะ เดี๋ยวมันจะพังเอา ของดีๆแกไปทำพังหมด
ไม่ไปเดี๋ยวฉันเอาไปให้ช่างเขาทำให้ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องวันนี้แหละไม่ต้องกลับกัน
มา
ใส่นี่หน่อยแอลกอฮอล์ ดังดีอ่า
มันก็รู้มันพังมันไม่ทำให้มันจริงมันพังก็อีก
กูจำมากูก็ฟังออกอีกกูพูดกับมึงว่ากูทำสัญญากูไม่ไปกูไม่กูบอกมาเริ่มดูแต่ไม่ตัวนี้
เออ เออ รู้ว่าพังมันก็พังเข้าไปอีกเออ มันก็รู้อ่ะ เออ
โอเค
ไหนอ่ะ
หรือว่าซื้อมาปุ๊บกูก็หมุนอีกพอถึงวันที่จะไปห้องสอง
ลา
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฝากเราทำคลิปแต่ละวันได้ก็เหนื่อยเหมือนกันแหละนะแต่ว่าก็ทำให้เขาคลายเครียดนะ
กูก็ไม่ไปอ่ะวันนี้กูยังไม่กดไป ไม่ใช่กูทิ้งหรอกกูยังไม่ออกยังไม่สามวัน กูเป็นแบบนี้
ไม่ให้ให้ไม่ให้เขาอยู่เฉยๆนิ่งๆเนาะ
ถึงยังไงมันก็กูก็มันก็อยากออก
นะครับคลายเครียด ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะคะสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นเนาะอะไรสมัครได้จริงกว่ามือลำลูกตัวเอสสามารถกดลงที่สติ๊กเกอร์ได้ในอีกโมจิเกิน
ตกใจหมดเลย ต้องฟัง
3 ตัวนะจ๊ะหนึ่งสองพออย่าสามห้าอย่ากดรัวนะจ๊ะอย่าพิการช่องรอติดตามต่อไปจ้าจ้าบ๊ายบายจ้าสมจิตบ๊ายบาย FC หน่อยเร็ว
บายจ้า
เออ